สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกาชากันต่อนะครับมาเพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับก็ จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วคิดว่าเพิ่มโอกาสคู่เทพน่าจะรอบสุดท้ายนะส่วนคู่อื่นน่าจะมีแทรกมาอีกนะครับเวลายังเหลือนะในเดือนนี้นะครับคู่เทพจะไปแล้วนะครับน่าจะรอบสุดท้ายแล้วที่เหลือน่าจะเป็นคู่สลับคิดว่านะน่าจะเป็นคู่สลับนะครับส่วนคู่เทพก็น่าจะไปสลับจับคู่นะครับส่วนเกียร์ก็เช่นเดียวกันนะเดี๋ยวจะมีเพิ่มโอกาสมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยวางแผนกันให้ดีนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดในบาง ไอ ดี เท่านั้นนะเพราะว่าต้องวางแผนแล้วนะครับเดือนหน้าอ่านะครับเดี๋ยว วันนี้น่าจะมีคลิปหนึ่งวิเคราะห์นะครับตัวมืดใหม่อ่าหรือแบบอยากให้มืดเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวมาเปิดกาชานะซึ่งถ้าเกิดใครนะครับรูบี้หมดตัวกาชาหมดผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะแต่ว่าเติมถูกมีเฉพาะ iOS อ่าถ้าเกิดอยากจะเติมถูกนะเป็น Android นะครับคือ Android เพียบเลยนะครับอยากเติมด้วย iOS เติมถูกเนี่ยต้องหา iPhone iPad อ่านะมาเปิดกาชามากดรับ Ruby นะครับอ่ะตอนนี้มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะใครสนใจก็ไปดูที่เพจได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะกดติดตามร้านค้าไว้เวลามีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมนะครับ อ่ะคลิปนี้ผมอัดเอาไว้เมื่อคืนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตู้กาชาเนี่ยตอนลงคลิปก็จะไปเรียบร้อยนะครับส่วนเมื่อวานโอ้โหเรียกได้ว่าแตกตื่นกันนะครับคือกิจกรรมโคลาโบอ่ะรอบเนี้ยแจกก็ช้าแต่ว่ากำหนดการเขาเขียนเอาไว้เรียบร้อยนะครับว่าแจกวันที่ยี่สิบสี่ตอนสิบโมงเช้าซึ่งตอนสิบโมงเช้าผมก็ยังไม่รู้เรื่องนะครับยังไม่ได้รับข่าวสารมาได้รับข่าวสารตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงครับว่าเออโหแบบไม้หลังไม้แตกอะส่งมาเต็มไปหมดเลยนะในกลุ่มไลน์นู้นนี่นั่นนะครับบอกว่าทำไมถึงได้ตั๋วกาชาเพียงแค่ห้าใบเท่านั้นอ่านะครับก็คืออันนี้อันนี้ผมมากดรับที่หลังนะถ้ามากดรับที่หลังเนี่ยมันจะได้สิบห้าขึ้นก่อนแล้วก็สิบห้าแล้วก็ห้าอันอันอันหลังแต่ถ้าเกิดใครรับตั้งแต่ตอนเช้าๆเลยเนี่ยมันจะขึ้นเป็นห้าก่อนอ่าก็ถามเพียบเลยนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นว่าบางคนได้ห้าบางคนได้ยี่สิบนะครับซึ่งตอนนี้นะอ่าก็น่าจะวิเคราะห์ได้คร่าวๆก่อนยังไม่ได้ฟันธงไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าคนที่ได้ห้าใบ ไอ ดี น่าจะเป็น ไอ ดี ไทยแล้วเพราะว่าทุก ไอ ดี ของผมเนี่ยได้ห้าใบทั้งหมดเลยอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่เกี่ยวกับการผูกไลน์ไม่เกี่ยวกับการผูก Google ไม่เกี่ยวนะครับมันมีข้อมูลลึกซึ้งกว่านั้นว่าทำไมข้อมูลถึงเปลี่ยนไปเป็นต่างต่างชาติได้เรียกว่า ไอ ดี นอกแล้วกันอ่านะครับส่วนคนที่ได้ยี่สิบใบ น่าจะมีโอกาสเป็น ไอ ดี นอกเยอะมากเพราะว่าผมถามมาหมดแล้วส่วนใหญ่ที่ได้ยี่สิบอ่าส่วนใหญ่ที่ได้ยี่สิบใบเนี่ยเขาบอกว่ามีความรู้สึกว่า ไอ ดี ตัวเองอาจจะไม่ใช่ ไอ ดี ไทยแต่บางคนก็รู้สึกว่าอาจจะเป็น ไอ ดี ไทยอันนี้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกว่าทีมงานไทยเนี่ยเขากำลังดูอยู่ว่าต้นเหตุที่แท้จริงอ่าเกิดจากอะไรแล้วก็สามารถโอนย้ายได้หรือไม่ยังทำเรื่องอยู่นะอันนี้ต้องรอดูก่อนเพราะว่าเขาต้องการทำให้มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเขาถึงจะมีการประกาศที่แน่ชัดนะครับ อาจากนั้นนะคือเวลาเกิดเรื่องในเกมอ่ะเราเข้าใจผู้เล่นส่วนใหญ่อาจจะแบบเพิ่งเล่นหรืออาจจะหัวร้อนหงุดหงิดรีบเอาไปเปิดด้วยนี่นั่นนะก็จะแบบว่าถ้าหัวร้อนเฉยๆไม่ได้ซีเรียสแต่ส่วนใหญ่จะไปด่าแล้วว่าทำไมเกมเป็นอย่างงู้น ไอ ดี ไทยมีปัญหานู่นนี่นั่นคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าอันนี้เราไม่ได้เข้าข้างนะแต่เรารู้ข้อมูลมาว่า ไอ ดี ไทยกิจกรรมไทยเราต้องไปขอบริษัทแม่เป็นพิเศษอ่าซึ่งประเทศอื่นต่างชาติเรียกว่า ไอ ดี นอกแล้วกันเขาไม่ให้เพราะว่าเขาเป็นโควต้าของไทยแม้ว่าจะได้ไม่เยอะอ่าแต่เขาก็ให้เป็นพิเศษฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบเอ้ยแจกนิดแจกหน่อยทำไมต้องแจกแค่นี้เพราะว่าเขาขอพิเศษเพราะว่าอ่าคนไทยอ่ะเล่นกันเยอะอ่านะมี ไอ ดี Activate เยอะอ่าอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะเรียกได้ว่าคนไทยในเกมเนี้ยเรียกได้ว่าเพียบเยอะมากๆนะครับเออนะครับแทบจะไปสูสีกับประเทศอื่นรวมกันแล้วอ่ะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้เครดิตกับทางไทยเยอะกิจกรรมก็เลยต้องขอเป็นพิเศษว่าแบบเอ้ยได้จำนวนเท่านี้นะอ่าแล้วก็ได้เฉพาะ ไอ ดี ไทยฉะนั้นเนี่ยบางไอบางกิจกรรมอ่ะมันก็เลยแบบมีแค่ของไทยนะครับอ่าฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสนะ ไอ ดี ไทยไม่ใช่ ไอ ดี ไทยเดี๋ยววันหนึ่งตัวเกมจัดการได้เขาจะรวมให้เองนะครับเออฉะนั้นอ่ะเดี๋ยววันนี้มาเปิดกาชากันนะ เราต้องวิเคราะห์ดูก่อนว่าเฮ้ยปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรอ่าไปดูก่อนเฮ้ยเขาแจกยี่สิบใบนี่ว่ากิจกรรมแชร์อ่ากิจกรรมแชร์เนี่ยโอ้โหยี่สิบใบมาโดยตลอดไม่เคยพลาดเลยตั้งแต่มีกิจกรรมโคโรโบที่แชร์ยกเซิร์ฟนะครับอ่านะครับแล้วก็เวลาสิบโมงเช้ามันตรงหมดทุกอย่างเอ้ยทำไมได้แค่ห้าใบคือมันมีข้อเปรียบเทียบไงบางคนก็แบบก็เป็นคนไทยนั่นแหละอ่าแต่ไว้ฉันได้ยี่สิบใบอ่าประมาณนี้แต่ตอนนี้มันแยกกันแล้วไง ไอ ดี ไทยกับ ไอ ดี นอกนะครับ อ่าครับคือผมเนี่ยมาได้ข้อมูลเพราะโอ้โหแจ้งมาเต็มไปหมดเลยนะครับก็รีบแจ้งทีมงานตั้งแต่ประมาณสายๆทีมงานรับเรื่องไวครับเมื่อวานรับเรื่องค่อนข้างจะไวนะครับแล้วก็แจ้งแก้ไขกับผู้พัฒนาอ่ะสุดท้ายเนี่ยก็สักประมาณบ่ายๆเย็นๆนะสุดท้ายก็ชดเชยมาเรียบร้อย อ่าเรียกได้ว่าก็คือกิจกรรมไทยมันเยอะจัดเอาตรงๆนะเออนะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็นในไทยเนี่ยก็จะดีตรงที่ว่าได้เล่นกิจกรรมของเล็กๆน้อยๆนะครับใครที่แบบบ่นโอ้โหห้าใบกระจอกไม่ต้องเล่นก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสให้คนที่เขาแบบอยากได้อยากเล่นเพราะว่าบางคนเขาคือเขาได้มาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เปิดโอ้โหไอตัวนี้เฮ้ยผมเคยได้หรือยังเหมือนเคยได้แล้วยังไม่ได้รีวิว อ่ะเปิดหมดเปิดหมดนะครับ ไอ ดี ที่อยากได้เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมมีม็อบผมอยากได้ combo รอบสั่งอาหารนะก็เลยอยากได้ตัวคู่เทพนะครับ อ่านะครับคือบางคนเขาอาจจะแบบไม่ได้อยากรีบเอาไปเปิดเก็บสะสมเอาไว้เยอะๆอ่าเหมือนสะสมตังค์อ่ะห้าบาทสิบบาทเนี่ยเออสะสมทุกวันเนี่ยเดือนนึงมันก็เยอะนะหลายๆเดือนมันก็เยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่มุมมองนะเออผมมองว่าผมมาโคตรชอบเลยนะครับตัวก็ช่าห้าใบสิบใบสิบห้าใบยี่สิบใบนะมันเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวเก่งได้ถ้าดวงดีพอจังหวะดีพออาจจะมีเทคนิคมีสูตรอะไรก็ว่าไปเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะครับวิธีการในเกมนี้มันเยอะแยะมากมายนะครับ เออนะครับ อ่ะ ไม่ได้ครับอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างนะว่าไม่ได้ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สี่ นะครับ ไอ ดี สี่ มีม็อบ แล้วก็อยากได้ combo นะครับจากคู่เทพรอบนี้อ่ะมีม็อบนะเราอยากได้รอบสังหารนะครับ อ่ะมาลุ้นกันนะส่วนเกียร์เดี๋ยวปิดลีก พี วี พี นะครับอ่ะปิดลีก พี วี พี เสาร์นี้ก็เสาร์สุดท้ายของเดือนนี้นะครับ อ่ายี่สิบแปดใช่ไหมแล้วก็สามสิบเอ็ดเป็นวันอังคารอ่ะสามสิบเอ็ดจบรอบนะครับเดี๋ยวขอกดรับตั๋วกันสักนิดนึงนะครับ อ่าคือเกมนี้มันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่ามี creator ที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับอ่าทีมงานครับคือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรที่เรียกได้ว่ามันแบบด่วนจริงๆอ่ะอ่าอันนี้คือเราก็จะแจ้งเพราะว่าถ้าปัญหาต้องบอกแบบนี้ว่าปัญหาอะไรที่แบบเฮ้ยมันเป็นปัญหาที่เจอกันเยอะมากอ่านะครับเป็นปัญหาที่ใหม่ต้องรีบแก้ไขอะไรประมาณนี้ผมจะรีบแจ้งอย่างรวดเร็วแล้วก็การแก้ปัญหาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเสร็จเลยในวันนั้นถ้ามันไม่ได้แบบเป็นปัญหาใหญ่มากอ่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปัญหาที่อาจจะเกิดเกิดขึ้นเฉพาะบางส่วนเท่านั้นนะครับอันนี้ต้องแจ้งกันเอง <laughs> ช่วยไม่ได้จริงเพราะว่ามันมันต้องทำเรื่องรวมทั้งหมดเพราะว่ามันเกิดขึ้นเฉพาะบางส่วนอ่าทำไมถึงแบบไม่ช่วยให้เพราะว่าเรื่องต้องเข้าสู่ระบบนะครับอ่าบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเกมเท่านั้นนะครับเราต้องเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับรวมข้อมูลแล้วก็ส่งให้ผู้พัฒนาเพื่อที่จะตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนตอนเปลี่ยนชื่อตอนแรกเขาคิดว่าเฮ้ยไม่ได้มีปัญหามั้งอาจจะมีปัญหาเฉพาะบางส่วนมั้งเล็กน้อยมั้งแต่สุดท้ายกลายเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะแต่ก็เป็นเฉพาะบางส่วนอยู่ดีนะครับอ่าแบบนี้ก็ต้องรบกวนแหละต้องช่วยกันแจ้งนะครับอ่าไม่ใช่ว่าไม่ดูแลนะแต่ว่า คือเอาตรงๆอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่เราแค่ คือใกล้ชิดก็ไม่ได้หมายความว่าจะสะกิดได้ทุกเรื่องนะต้องบอกแบบนี้นะคือเขาก็ต่างคนต่างทำงานนะเอาผมก็งานเยอะครับทีมงานเขาก็ไม่ได้ดูแลเกมอย่างเดียวคือต้องบอกแบบนี้ว่าอย่างทีมงานไทยเนี่ยเขาก็เป็นอ่าเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานคนหนึ่งอ่าของบริษัทไลน์แล้วก็การมาดูแลเกม Ranger เนี่ยเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นที่ต้องมาดูแลเราต้องใช้คำนี้นะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีเวลาให้เราเยอะแยะมากมายครับเช่นเดียวกับที่เพจผมนะ ทุกวันนี้จะแบบพี่จัดทีมหน่อยพี่ดูนี่หน่อย บอกให้วันหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนถ้าเกิดผมทำแบบนี้นะครับแล้วแบบคิดตังค์คนละห้าบาทนั้นรวยไปแล้วนะเออนะครับไม่ใช่หน้าที่ผมทำคลิปออกมาให้ดูแล้วว่าเฮ้ยการจัดทีมอ่านะครับการเลือกใช้ Ranger นะครับการเลือกร่างอ่าการปรับเกียร์เพื่อที่จะเลือกใช้เฉพาะโหมดอะไรประมาณนี้นะครับหรือ พี วี พี อ่ะตัวไหนโหดตัวไหนดีทาง combo เน้นทางไหนอ่าหรือ combo ที่เปิดได้ก็ให้ใช้ combo ไปในทางนั้นเนี่ยทำคลิปสอนเป็นพิเศษหมดแล้วให้ค่อยๆดูนะศึกษาให้เยอะๆอ่าเพราะว่าเกมนี้ข้อมูลก็ค่อนข้างจะเยอะมาก อ่านะครับมีรายละเอียดยิบย่อยนะและสำคัญนะคือบางส่วนต้องดูข้อมูลดีๆหน่อยเอออย่าไปฟังข้อมูลผิดคือบางทีบอกข้อมูลผิดนะบางทีผมโดนเพราะบางทีคืออาจจะมีคนเขาอ่ามาให้ผมโปรโมทอ่าเช่นเรื่องอะไรเป็นพิเศษอย่างเช่นเรื่อง เอ็น เอฟ ที อย่างเงี้ยต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนต่างชาติอย่างเดียว อ่าคนไทยก็สามารถที่จะทำได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องพึ่งข้อมูลให้ต่างชาติเนี่ยเขาทำฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเฉพาะทางไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะทำได้นะครับ อ่ะ ไอ ดี นี้ผม ruby ไม่มีเหลือในคลังเลยเนี่ยโอ้โหวันนี้ อ่ะไม่มี ruby เหลือในคลังแล้วอ่ะคงต้องรอวันเสาร์นะครับเพราะว่าตามฉบับสายฟรีนะคือนิดหน่อยผมก็ไม่เติมครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับว่าไอดีรองผมเนี่ยแม้ว่าสมมติเนี่ย ruby ขาดนิดเดียวอย่างเงี้ยมีขนนกแนะนำโอ้โหน่าโดนมากยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนี่ ruby ก็ได้เยอะขนนกก็ได้เยอะไม่เติมครับคือเราตั้งใจเลยว่าไอดีหลักเติมไปแล้วแต่ก็เติมไม่เยอะเติมแบบเท่าที่อยากจะเติมพอนะครับเราใช้เน้นอดทนนะเน้นหากบอย่างนี้นะไม่ได้ก็ไม่เอานะครับแล้วก็ตั้งใจว่าแบบเอ้ยข้ามไปบ้างอ่าอันนี้คือเป็นเทคนิคของผมนะว่าเล่นแบบนี้แต่ดูสภาพทีมครับนี่ก็แบบนี้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ก็ใช้เวลาครับไม่ใช่ว่าเล่นกันแป๊บเดียวนะเล่นกันเป็นปีนะเล่นกันหลายปีต้องใช้แบบนี้นะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี ห้านะครับ ไอ ดี ห้า ไอ ดี ห้า ไอ ดี ห้า ได้ชากาแล้ว ไอ ดี ห้า ได้ชากาแล้วอ่ะอยากได้ ก็ต้องอยากได้แจ็คสิอ่ะได้ชากะมาคู่แจ็คนะครับอ่ะ combo กันสองตัวก็โอเค นะ อ่ะมาดูกันครับจะออกไหม อ่าคลิปเมื่อวานบอกไปหมดแล้วนะครับว่าตั๋วกาชาเดี๋ยวที่จะได้กันเนี่ยมีวันไหนบ้าง อ่าน้ำที่เหลือก็ อ่าฮาโลวีนอันนี้ผมตัดสินใจเปิดนะครับเปิดหมดเลยยี่สิบใบเพราะว่าเดี๋ยวฮาโลวีนมีแจกนะครับตาราง login พิเศษ อ่าแล้วก็เล็กๆน้อยๆทำใน part นะครับตาม part เอาไปเปิดนะ อ่ะแม่มดน้อยนะครับ เออเดือนหน้านะครับธีมคริสต์มาสเออธีมฮาโลวีน อ่าส่วนใหญ่เนี่ยพฤศจิกานะครับ Ranger จะเป็นธีมฮาโลวีนต้องรอดูนะเพราะว่าบางปีคือเขา Ranger Ranger พฤศจิก็ไม่ได้ธีมฮาโลวีนแต่ว่าพอเป็นธีมฮาโลวีนปุ๊บส่วนใหญ่จะเก่งนะอ่าถ้าไปนึกย้อนดูนะครับอย่างตอนเจสสิก้าแสงอย่างนี้นะอ่า Necromancer นะครับอันนั้นก็เป็นธีมฮาโลวีนนะครับแล้วก็อ่าตัวเซรีน่าไม้อ่ะตอนนั้นที่มาพร้อมกันเลย skill แทบจะลอกกันเลยเออเป็น damage ทะลุลดลบ นะครับ อ่าต้องรอดูนะเพราะว่าถ้าเป็นธีมฮาโลวีนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเก่งนะครับ จากนั้นก็ต้องวางแผนกันดีๆนะครับอ่าของผมนี่อยากได้เป็นพิเศษเพราะว่าผมมองว่าผมใช้ได้และใช้งานดีอ่าผมก็ตามเปิดนะใครไม่ชอบก็อย่างที่บอกครับข้ามไปเลยครับตอนนี้ชากะยังเต็ม top ตำนานอยู่หลายทีมอยู่กันต้องใช้คำว่าหลายทีมอยู่อ่าเหมือนเขาวางดักทางแก้ทางกันแล้วโอเคนะครับ อ่าส่วนเดือนหน้าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าสมมติมันมีทางเจ๋งๆโหดๆ combo ดีๆหรือแปลกใหม่อะไรก็ตามนะ อ่านะครับซึ่งถ้าเป็นแสงมืดเนี่ยส่วนใหญ่ combo มักจะเป็น combo เดิมๆนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบตัวหนืดและหนืดนะครับเอาไม่ได้อีกแล้วครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี แปด นะครับ ไอ ดี สุดท้าย ไอ ดี แปด เหมือนรอบนี้จะไม่ได้อะไรเลยอ่าแต่ว่ามีม็อบอยู่นะ โอเคอยากได้ combo ม็อบ จัดให้หน่อยได้ไหมโอ้โหสองคลิปหลังจะเป็นสองคลิปที่เปิดไม่ได้เลยนะเออนะครับ อันนี้นะครับก็เข้าเกมมาช่วงเวลาที่ผมอุ้ยเยอะอยู่ อ่ะปาใส่หมดนะครับ คือผมก็เปิดในช่วงเวลาที่มักจะเปิดได้นะครับอ่ะคลิปนี้ผมอัดตีหนึ่งกว่านะครับ อ่านะครับเพราะว่าตู้กาชามันเพิ่ม rate ทั้งหมดตอนสิบโมงเช้าใช่ไหมอ่าแล้วก็เข้าเกมเหมือนเดิมนะอันนี้ผมเข้าเกมมาเป็น อ่าสีวะอัลตร้า นี่ไง โอ้ my god มาครับ จบเลยครับไม่เปิดต่ออันนี้ไม่เปิดต่อนะเพราะว่าต้องการ combo แค่ตัวเดียวเท่านั้นเออโอเค เนี่ยแหละเวลาที่เรามักจะเปิดได้ครับคือมีสองช่วงเวลาเท่านั้นที่เปิดคือบางทีเนี่ยอ่ามันอาจจะว่างหรือจะแบบจำเป็นจะต้องมาเปิดในช่วงตอนเช้าผมก็จะเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าหรือบางทีก็จะเป็น สิบโมงแต่ว่า สิบโมงเนี่ยไม่ค่อยเปิดได้เปิดได้น้อยมากนานๆทีจะเปิดได้แต่ สิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ยผมจะมีเปิดได้บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเปิดดึกๆอันนี้อัดตอนกลางคืนนะอ่าแล้วก็เข้าเกมเหมือนเดิมครับซีเอ่อ ซีวะอัลตร้านะครับสามตัวที่บอกอ่ะซีโร่ฟุคุไฮเปอร์ซีวะอัลตร้าเฮอร์คิวลิสอัลตร้านะครับแล้วก็ได้นะวันนี้คือห้าใบนี้เลยจบปึ้งในภารกิจเดียวนะครับอ่ะคลิปนี้ประสบความสำเร็จละ อ่ะเรียกได้ว่าคงจะไม่ได้เปิด Ranger ละมั้งนะอาจจะแบบเปิดแค่เกียร์นะครับเดี๋ยวปิดลีกรอบนี้วันเสาร์นี้เนี่ยผมจะเปิดเกียร์ในทุก ไอ ดี ที่ Ruby มีพอแต่ว่าก็กักกักเอาไว้นิดนึงนะเพราะว่าเมื่อวานได้บอกในคลิปไปแล้วว่าอ่าลุงยุทธเนี่ยเขาถามไปว่าเดือนหน้าจะมีเกียร์ใหม่มาหลอกขายไหมนะครับแล้วเขาตอบแค่ว่ามีแต่ยังไม่ได้การันตีเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้คำว่ามีของเขาเนี่ยเขาเข้าใจถูกหรือเปล่าว่ามีจริงๆหรือเป็นการนำเกียร์กบอ่าเพราะว่าเดือนหน้ารอบปกติใช่ไหมเป็นการนำเกียร์กบนำมาวนขายใหม่ซึ่งเกียร์กบที่ทำใหม่ๆอยู่อะที่เราสุ่มแบบไม่รู้ตัวเลยว่ามันมีเกียร์ใหม่ก็คือพวกเกียร์ตกแต่งอันนี้ก็ได้บอกไปแล้วว่าเออมันมีนะก็ไม่แน่อาจจะแบบว่าเอาพวกนั้นมาเพิ่ม rate ไหมไม่รู้หรือทำเกียร์กบอาวุธออกมาใหม่ไม่รู้ข้อมูลเลยซึ่งถ้าเกิดทำเกียร์กบอาวุธออกมาใหม่ซึ่งก็เป็นไปได้เพราะเกียร์กบแปดดาวอาวุธยังไม่ได้ทำเออมีแค่เกียร์เจ็ดดาวเท่านั้นท่านั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่เกียร์กบแปดดาวจะออกในเดือนหน้าส่วนสมมตินะสมมติว่าถ้ามาจริงจะมีโดนแน่นอนไหมก็ไม่รู้เช่นเดียวกันเขาไม่บอกเออเดี๋ยวไปรอวันศุกร์อ่ะวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นคิวที่ผมเนี่ยได้ไปออกรายการอ่ะก็เดี๋ยวไปรู้รอดูแล้วกันนะว่าผมจะขโมยข้อมูลอะไรบ้างแล้วเขาจะให้ spoil ข้อมูลอะไรบ้างคือคลิปนั้นน่ะอ่าวันศุกร์นี้นะครับศุกร์นี้เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเราดูประกาศที่ทางการนะครับเพราะว่าอ่ารอบนี้จะเป็นการนำข้อมูล spoil มาให้แต่ผมไม่รู้ว่าจะ spoil อะไรบ้างอ่านะเพราะว่าเดือนหน้า พี วี พี ก็เป็นเรื่องที่เขาปล่อยหลุดออกมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่ายังไงนะเพราะว่าอย่างฮาโลวีนนี่ก็ยังไม่โผล่มาสักทีนึงนะอ่ะวันนี้ใครยังเปิดกาชาอยู่ขอให้โชคดีนะครับไม่ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับถ้า ruby หมดตั๋วกาชาหมดอยากเปิดต่ออยากลองสูตรด้วยนี่นั่นครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์นะครับทางแพ็กเกจแล้วก็ ruby อ่ะเรื่องแพ็กเกจน้องๆถามตลอดครับว่าซื้อวันสุดท้ายทันไหมทันหมดครับอ่าถ้าเกิดเป็นการ์ด Ranger อย่างเงี้ยรับ ruby เราต้องเข้ามากดรับเองให้หมดแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามันมานะมันก็มาขายอีกนะมันไม่ไม่ไม่มีหรอกที่แบบมันไม่อยากจะขายมันมีแต่อยากจะขายฉะนั้นเติมให้ทันพอแล้วกดรับให้ครบแล้วเดี๋ยวของเดือนหน้ามันวนมาอีกนะครับอ่ะเติมถูกมีแค่ iOS เท่านั้นนะอ่านะครับ Android ก็ต้องหายืม iPhone iPad มาเปิดกาชากันเอานะครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นด้วยใครสนใจไปดูที่เพจอ่านะครับร้านนี้ก็ลูกค้าเพียบอยู่เหมือนกันนะอ่ะก็แบบเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกดติดตามร้านค้าไว้เวลามีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปหนึ่งน่าจะเป็นวิเคราะห์มืดกันยังไม่มีข้อมูลนะแต่เดี๋ยววิเคราะห์ดูกันว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นทางไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ